สวัสดีครับ ไขความลับพระเครื่องวันนี้ เราขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับโรงกษาปณ์ ซึ่งถือว่าเป็นโรงงานผลิตพระเหรียญในยุคแรก ๆ กันครับ โรงกษาปณ์สิทธิการ โรงกษาปณ์แห่งแรกของไทย พศ สองพันสี่ร้อยสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสิบแปด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สร้างโรงกษาปณ์สิทธิการ โรงกษาปณ์แห่งแรกของไทย ภายในพระบรมมหาราชวัง บริเวณที่เคยเป็นโรงทำเงินพดด้วงเดิม ด้านหน้าพระคลัง มหาสมบัติ บริเวณมุมถนนใกล้กับทางออกประตูสุวรรณบริบาลด้านทิศตะวันออก และติดตั้งเครื่องจักรผลิตเหรียญกษาปณ์ขับเคลื่อนด้วยแรงดันไอน้ำเป็นเครื่องแรก เหรียญกษาปณ์ที่ผลิตได้เป็นครั้งแรก เป็นเหรียญตราพระมหามงกุฎช้างในวงจักร มี ห้า ชนิดราคา คือบาท กึ่งบาท สลึง เฟือง และกึ่งเฟือง ประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ภายหลังโรงกษาปณ์แห่งนี้ได้ถูกไฟไหม้ จึงได้ย้ายการสร้างพระเหรียญไปยังโรงกษาปณ์แห่งใหม่ คือโรงกษาปณ์แห่งที่สอง ในช่วงเวลานั้น เศรษฐกิจของไทยมีความเจริญรุ่งเรืองพร้อมกับ การขยายตัวด้านการค้ากับต่างประเทศ การผลิตเหรียญกษาปณ์เพื่อใช้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ จึงมีปัญหาผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการใช้ ประกอบกับเครื่องจักรเดิมเริ่มเก่าและชำรุด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สั่งซื้อเครื่องจักรผลิตเหรียญกษาปณ์เครื่องใหม่ชนิดขับเคลื่อนด้วยแรงดันไอน้ำที่มีกำลังผลิตสูงขึ้น พร้อมทั้งสร้างโรงกษาปณ์สิทธิการขึ้นมาใหม่ให้กว้างขวางกว่าเดิม เพื่อรองรับความต้องการใช้เหรียญกษาปณ์ที่มีจำนวนปริมาณเพิ่มมากขึ้น โรงกษาปณ์สิทธิการ ซึ่งเป็นโรงกษาปณ์แห่งที่สองของไทยสร้างขึ้น บนบริเวณด้านทิศตะวันตกของประตูสุวรรณบริบาล ตรงข้ามกับโรงกษาปณ์เดิม รูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นแบบตะวันตก อาคารรูปทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้าสูงสองชั้น ก่ออิฐถือปูน ปัจจุบันคือพิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชพิธีสมโภชและเปิดโรงกษาปณ์ขึ้นเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสิบเก้า และเปลี่ยนตราเงินใหม่ เป็นตราพระบรมรูปตราแผ่นดินชนิดราคา หนึ่ง บาท หนึ่ง สลึง และ หนึ่ง เฟือง ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์ไทยรุ่นแรก ที่มีพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ บนหน้าเหรียญตามแบบสากลนิยม อันเป็นรูปแบบหนึ่งที่ถือปฏิบัติต่อมาจวบจนปัจจุบัน ความเจริญก้าวหน้าด้านการค้าของประเทศ ส่งผลให้ความต้องการใช้เหรียญกษาปณ์เพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่เครื่องจักรแรงดันไอน้ำที่มีอยู่เริ่มชำรุด เนื่องจากใช้ติดต่อกันมาเป็นเวลานานถึง ยี่สิบห้า ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างโรงกษาปณ์สิทธิการแห่งใหม่ขึ้น ในบริเวณ อันเป็นที่ตั้งของวังเจ้านายหกพระองค์ ซึ่งเรียกสถานที่นี้ว่า วังสะพานเสี้ยว ริมคลองหลอด ด้านถนนเจ้าฟ้า ทางทิศเหนือของท้องสนามหลวง โดยมีลักษณะเป็นอาคาร ก่ออิฐถือปูนสูงสองชั้น มีรูปแบบเป็นสถาปัตยกรรมตะวันตก เมื่อย้ายโรงกษาปณ์ไปอยู่สถานที่แห่งใหม่แล้ว กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติคือ หอศิลป์แห่งชาติถนนเจ้าฟ้า จนถึงปัจจุบัน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปิดโรงงานกษาปณ์ขึ้นใหม่ เพื่อผลิตเหรียญกษาปณ์ออกใช้เอง เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในการผลิตเหรียญกษาปณ์ที่มีการนำโลหะเงินมาผลิตเป็นเงินปลีก และเมื่อโลหะเงินและทองแดงมีราคาสูงขึ้น จึงได้นำดีบุกมาใช้ผลิตแทนเหรียญประจำรัชกาลนี้ คือเหรียญดีบุกตราพระครุฑพ่าห์ที่ปรากฏอยู่นี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โรงกษาปณ์ถูกร้องเรียนจากประชาชนเรื่องมลภาวะเป็นพิษ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณใกล้กับโรงกษาปณ์คลองหลอด ทางรัฐบาลจึงดำเนินการย้ายโรงกษาปณ์คลองหลอด ไปยังพื้นที่แห่งใหม่แถวประดิพัทธ์ที่เรียกกันว่าโรงกษาปณ์ประดิพัทธ์มีบริเวณกว้างขวางพอที่จะสามารถติดตั้งเครื่องจักรอันทันสมัยได้อีกหลายเครื่อง โดยสร้างเสร็จและเปิดดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า สามารถผลิตเหรียญกษาปณ์ออกใช้ได้ประมาณวันละ สอง ล้านเหรียญ หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญต่อปี ต่อมาการพัฒนาเทคโนโลยีและความเจริญทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้มีการติดต่อค้าขายกันทั่วโลก และการหมุนเวียนของเงินตรา มีความคล่องตัวยิ่งขึ้น ส่งผลให้ความต้องการใช้เหรียญกษาปณ์ในระบบเศรษฐกิจของประเทศเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย รัฐบาลมีนโยบายย้ายโรงกษาปณ์ออกไปอยู่นอกเมืองที่มีพื้นที่กว้างขวางและห่างไกลชุมชน จึงมีมติ เห็นชอบให้สร้างโรงกษาปณ์แห่งใหม่ขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ หรือเรียกกันว่าโรงกษาปณ์รังสิต ถูกใช้มาจนปัจจุบันมีพื้นที่กว้างขวางเพื่อป้องกันและลดปัญหามลภาวะเป็นพิษจากกระบวนการผลิตและรองรับกำลังการผลิตที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้นในอนาคต พร้อมทั้งติดตั้งเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงเพื่อให้สามารถผลิตเหรียญกษาปณ์ได้เพียงพอกับความต้องการใช้ในปัจจุบัน และส่งเสริมการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศต่อไปในอนาคต หากท่านใดอยากให้ไขความลับเรื่องใดเพิ่มเติม สามารถพิมพ์เข้ามาเพื่อพูดคุยกันได้นะครับ ทางทีมงาน AmuletID จะมาไขความลับให้อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ